ทางด้านของรัสเซียเขาประกาศกร้าวเลยนะคะว่าถ้าหากว่ารัสเซียหรือว่าจีนเราเจอภัยคุกคามเราจะจับมือกันในการต่อสู้ภัยคุกคามอย่างแน่นอนนะคะนี่เป็นคำกล่าวของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะคะมาเรียชาคาโรวานะคะได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐแสดงความสนใจอยากจะประจำการระบบขีปนาวุธพิสัยกลางไทฟอนในญี่ปุ่นเพื่อซ้อมรบร่วมกับทางการทหารของญี่ปุ่นซึ่งมันชัดเจนว่าภัยคุกคามเนี่ยมันค่อยๆคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆจากเดิมอยู่ในซีกโลกตะวันตกก็คืบคลานเข้ามาในอินโดแปซิฟิกมันชัดเจนเลยว่าถ้าทั้งจีนหรือว่ารัสเซียเราเจอภัยคุกคามที่ไม่สามารถควบคุมได้เราพร้อมจะจับมือกันและตอบสนองอย่างแน่นอนนะคะยืนยันว่ารัสเซียแล้วก็จีนเนี่ยเราเป็นพันธมิตรกันนะเราไม่เคยไปรุกรานใครก่อนไม่เคยมีเจตนาก้าวร้าวด้วยแต่นี่มันคือเจตนาในการป้องกันตนเองภาษาชาวบ้านคือเธออย่ามาแหย่มนะเพราะฉันก็มีพันธมิตรและฉันพร้อมจะตอบโต้เช่นเดียวกันนะคะคือจริงๆถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยผู้นำของรัสเซียก็คือปูตินแล้วก็ผู้นำของจีนก็คือสีจิ้นผิงเคยลงนามในความตกลงหุ้นส่วนแบบไร้ขีดจำกัดไปแล้วตั้งแต่ปี 2022 ก็คือเมื่อ 2 ปีที่แล้วแม้ว่าที่ผ่านมาทั้งคู่จะไม่เคยได้ใช้ความสัมพันธ์นี้อย่างเป็นทางการในการตอบโต้ไปยังซีกโลกตะวันตกแต่เราก็จะเห็นว่าจีนก็ดีรัสเซียก็ดีเขาก็ซ้อมรบกันอยู่เรื่อยๆอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะกำลังจะมีการซ้อมรบทางทะเลนะคะที่จะมีการซ้อมรบร่วมกันระหว่างจีนกับรัสเซียด้วย
ครับเป็นการซ้อมรบใหญ่นะครับของกองกำลังของรัสเซียนะครับทางทะเลซึ่งบอกว่าจะมีเรือเนี่ยทุกประเภทเนี่ยเข้าร่วมซ้อมเนี่ยถึง 400 ลำใช้ทหารถึง
อ๋อ
90,000 นายนะครับแล้วก็มีเครื่องบินรบอีก 120 ลำก็ถือว่าเป็นการซ้อมรบใหญ่แล้วก็ซ้อมพร้อมกันเนี่ยในทุกภูมิภาคที่มีเรือรบของรัสเซียประจำการ
คือเหมือนเป็นการประกาศแสนยานุภาพไกลๆนะ
คือเขา บอกว่าจะเป็นการบูรณาการ คำสั่งระหว่างกันเนี่ยว่าถ้ามันเกิดภัยคุกคามขนาดใหญ่พูดง่ายๆคือถ้าเกิดสงครามโลกอะนะ
ระบบลิงก์ทำได้ไหม
กองเรือทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ระหว่างภูมิภาคต่างๆเนี่ยจะมีระบบการสั่งการเนี่ยมันสอดคล้องสอดรับกันอย่างไรแล้วการซ้อมรบครั้งนี้ปรากฏว่าจีนเข้าร่วมด้วยและมีพันธมิตรอีก15ชาติของรัสเซียนั้นเนี่ยเข้าสังเกตการแต่รัสเซียไม่ได้เปิดเผยนะครับว่า15ชาติที่เข้าสังเกตการในครั้งนี้เนี่ยมีชาติไหนบ้าง
ค่ะ
นะแต่ก็บอกว่ามีจีนนั้นเนี่ยส่งเรือเข้าร่วมซ้อมในครั้งนี้ด้วยนะครับในขณะที่ทางด้านหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนนั้นเนี่ยกล่าวระหว่างการประชุมร่วมด้านความปลอดภัยกับเซอร์เกย์ซอยกูเลขาธิการคณะมนตรีความมั่นคงแห่งรัสเซียนั้นเนี่ยครับและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มประเทศบริกที่เมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กของรัสเซียโดยหวังอี้นั้นบอกว่าจีนเนี่ยรักษาทัศนคติที่เป็นกลางต่อประเด็นยูเครนมาโดยตลอดและยังคงทำงานเพื่อส่งเสริมเสียงที่สมดุลเป็นกลางและมีเหตุผลในชุมชนระหว่างประเทศเพื่อสร้างฉันทามติระหว่างประเทศให้มากขึ้น
ค่ะ
รวมถึงสะสมเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับการหยุดยิงโดยเร็วและยุติวิกฤตทางการเมืองด้วยจีนได้กล่าวมาโดยตลอดว่าความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยจะต้องแก้ไขด้วยการเจรจาเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจีนและบราซิลก็ออกแผนสันติภาพ 6 ประการร่วมกันเพื่อยุติความขัดแย้งในยูเครนข้อเสนอเรียกร้องให้สองฝ่ายนั้นยึดมั่นในหลักการลดระดับความรุนแรง 3 ประการได้แก่ห้ามขยายสนามรบห้ามเพิ่มระดับการสู้รบและห้ามสร้างการยั่วยุจากอีกฝ่ายหนึ่งสำหรับแผนการดังกล่าวได้มีการเน้นย้ำว่าการเจรจาเท่านั้นคือทางออกเดียวที่เป็นไปได้เพื่อหลุดพ้นจากวิกฤตที่มีรายงานว่ามีอยู่ 26 ประเทศก็สนับสนุนแผนการดังกล่าวและมีมากกว่า 100 ประเทศก็ตอบรับไปในทางที่ดีด้านเซอร์เกย์ซอยกูก็แสดงความรู้สึกยินดีต่อการเรียกร้องร่วมกันล่าสุดระหว่างจีนกับบราซิลเกี่ยวกับการลดระดับความขัดแย้งพร้อมระบุว่าตนเองก็ยินดีกับข้อเสนอที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติสำหรับแผนสันติภาพนั้นได้มีการออกแบบกันมาโดยตลอดทั้งฝ่ายรัสเซียและยูเครนโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียต้องการยึดแผนสันติภาพที่เคยเกือบตกลงกันได้ตอนเจรจาที่ทูเคียเมื่อช่วง ปีเดือนเมษายนปี 2565 โดยแผนดังกล่าวเนี่ยระบุว่าเป็นข้อตกลงที่จะให้ยูเครนเป็นกลางและกำจัดขนาดกองทัพแต่ต่อมาเนี่ยยูเครนก็ถอนตัวออกจากการเจรจาเพราะแรงกดดันจากตะวันตกนั่นเองครับ
อย่างล่าสุดเนี่ยเยอรมนีก็ได้มีการตรวจแนวรบของตัวเองนะคะแต่ว่ามีสถาบันพิวเพื่อเศรษฐกิจโลกนะคะหรือว่า IFW ของเยอรมันค่ะเขาออกมาประเมินเลยว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีสงครามเกิดขึ้นจริงๆเพราะโลกมันไม่ได้สงบขนาดนั้นเนี่ยนะคะทุกอย่างยังคงตึงเครียดเนี่ยเอาจริงๆกองทัพเยอรมันณตอนนี้เนี่ยล้าหลังมากๆคือถ้าเทียบกับรัสเซียเนี่ยล้าหลังกว่าเขาเนี่ยเป็น10 ปีเลยทีเดียวนะคะนี่คือสถาบันคิวเพื่อเศรษฐกิจโลกหรือว่า IFW ค่ะออกมาเปิดเผยงานวิจัยนะคะว่าถ้ามันมีสงครามเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเอาจริงๆนะเยอรมันไม่สามารถจะสู้กับรัสเซียได้ถ้าความขัดแย้งมันเกิดขึ้นเร็วๆนี้ขีดความสามารถของกองทัพเยอรมันที่เขาเรียกกันว่ากองทัพบุนเดสแวร์เนี่ยนะคะอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเกณฑ์มากๆโดยเฉพาะถ้าเทียบกับเมื่อ 20 ปีที่แล้วที่กองทัพเยอรมันเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆอ่ะอย่างเครื่องบินรบที่เยอรมันใช้เนี่ยลดลงไปครึ่งหนึ่งค่ะจำนวนรถถังเหรอลดลงเช่นเดียวกันเมื่อก่อนเคยมีประมาณ 2,400 คันใช่ไหมคะทุกวันนี้เนี่ยเหลืออยู่ประมาณสัก 339 คันระบบป้องกันภัยทางอากาศไม่ต้องพูดถึงเหลือแค่ 12 ระบบเท่านั้นเองนะคะ IFW ในรายงานนะคะว่าการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันประเทศของเยอรมนีเนี่ยเชื่องช้าและที่สำคัญแพงมากๆด้วยประมาณสัก10 ปีเนี่ยเยอรมันเนี่ยจึงจะกลับมามีขีดความสามารถเทียบเท่ากับเมื่อก่อนคืออาจจะต้องฟื้นฟูตัวเองใช้เวลาประมาณสัก10 ปีเลยก็ว่าได้นะคะทุกวันนี้เนี่ยเยอรมันแทบจะจัดหาอาวุธมาทดแทนที่ตัวเองเนี่ยส่งไปช่วยกับยูเครนไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นสต็อกระบบป้องกันภัยทางอากาศปืนใหญ่ฮาวฮิเซอร์ของกองทัพเยอรมันนะคะ ลดลงไปอย่างรวดเร็วค่ะเพราะว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เยอรมันก็ส่งความช่วยเหลือไปให้กับยูเครนอย่างต่อเนื่องจนทำให้ทางการเยอรมันถึงกับประกาศเมื่อต้นปีเลยนะคะว่าคือหลังจากนี้เราอาจจะต้องลดความช่วยเหลือไปที่ยูเครนครึ่งหนึ่งเพราะว่ามันขาดดุลงบประมาณของรัฐบาลกลางไปเยอะมากๆจริงๆ IFW เนี่ยเขายังเตือนด้วยนะคะว่าเอาจริงๆนะถ้าเกิดความขัดแย้งขึ้นเนี่ยนอกจากเยอรมันจะไม่สามารถเทียบกับรัสเซียได้แล้วอาวุธต่างๆที่เยอรมันมีอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะรัสเซียเขาสามารถสร้างอาวุธทั้งหมดที่เยอรมันมีอยู่เนี่ยเขาใช้เวลาแค่ครึ่งปี
ครับ
เขาตามทันหมดแล้วค่ะแล้วยังไม่พอนะคะกองทัพรัสเซียคุณรู้ไหมทุกวันนี้เขาสามารถใช้กระสุนปืนใหญ่เขายิงขีปนาวุธได้เนี่ย1วันเนี่ยเขายิงได้เป็นหมื่นนัด ไม่ต้องกลัวเลยว่ากระสุนเขาจะหมด unlimited เลยค่ะตัดภาพกลับมาที่เยอรมันสมมุติถ้ายิงในอัตราใกล้เคียงกันเช่นยิงวันละ 10,000 นัดต่อวันใช่ไหมคะรัสเซียบอกยิงได้เลย
ครับ
เยอรมันเนี่ยอาจจะยิงได้แค่70วันเท่านั้น
ก็คือหมด
หมดแล้วคุณจะเอาอะไรไปสู้เขาเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เองเนี่ยเยอรมันอาจจะต้องหันมาให้ความสำคัญกับกองทัพของตัวเองเพราะไม่อย่างนั้นถ้ารบกันจริงๆนะยังไงคุณก็แพ้
ครับ แล้วก็สถาบันคิวเพื่อเศรษฐกิจโลกนั้นบอกนะครับว่ากว่าเยอรมนีนั้นเนี่ยถ้าจะพัฒนากองทัพเนี่ยให้ทัดเทียมรัสเซียในเวลานี้ได้เนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยๆ20 ปี แล้วคุณผู้ชมลองคิดดูว่า20 ปีนั้นเนี่ยตอนนั้นรัสเซียเนี่ยเขา
เขาไปถึงไหนแล้ว
ก็ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ใช่ไหมฮะเขาก็พัฒนาไปเหมือนกันและถามว่าแบบนี้เนี่ยเยอรมนีเมื่อไหร่ที่จะตามทันในส่วนของรัสเซียนะครับแต่ว่าเยอรมนีนั้นเนี่ยคุณผู้ชมแม้ว่าจะมีอะไรต่อมีอะไรที่บอกว่ายังไม่พร้อมนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่านิตยสาร
ใช่
Der Spiegel ของเยอรมนีนั้นรายงานนะครับว่าจะมีเรือรบของเยอรมนี2ลำนะครับจะแล่นเข้าช่องแคบไต้หวันในช่วงกลางเดือนกันยายนนี้แหละและก็จะเป็นครั้งแรกในรอบ 22 ปีที่เยอรมนีนั้นส่งเรือรบเข้าสู่น่านน้ำดังกล่าวซึ่งเป็นความอ่อนไหวทางการเมืองที่สูงอยู่ณขณะนี้บอกว่าเรือรบเยอรมนี2ลำที่ถูกส่งเข้าประจำการในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกกำลังรอคำสั่งจากรัฐบาลเยอรมนีโดยจะใช้เส้นทางผ่านช่องแคบไต้หวันซึ่งเรียกเสียงประณามอย่างหนักจากกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับที่ย้ำว่าไต้หวันเป็นกิจการภายในของจีน ยังมีการบอกนะครับว่าเยอรมนีจะไม่ทำหนังสือแจ้งรัฐบาลจีนเรื่องเส้นทางการเดินเรือของเรือรบทั้งสองลำด้วยเพื่อเน้นย้ำในหลักกฎหมายระหว่างประเทศที่บอกว่าการเล่นเรือโดยสุจริตผ่านน่านน้ำสากลเป็นเรื่องปกติโดยไม่จำเป็นต้องประกาศหรือแจ้งให้ประเทศใดทราบล่วงหน้าทางด้านพลเรือตรีเอ็กเซลซูนผู้บัญชาการกองเรือยืนยันว่าการล่องเรือผ่านช่องแคบไต้หวันเป็นเรื่องปกติพอๆกับการล่องเรือผ่านช่องแคบอังกฤษและการตัดสินใจเดินเรือในเส้นทางดังกล่าวสะท้อนว่าเยอรมนียึดมั่นในกฎกติกาสากลและมุ่งคลี่คลายข้อพิพาทเรื่องดินแดนด้วยสันติวิธีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องพิจารณาเรื่องสภาพอากาศในเวลานั้นด้วยนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ